สวัสดีครับ พบกับเพื่อนรักนักอ่านในวันนี้อีกครั้งหนึ่ง ในเรื่องราวของปืนลูกกรด CZ ZKM สี่ห้าหก ขนาดจุดสองสอง Long Rifle ซึ่งก็ได้เล่าประวัติความเป็นมา และแนะนำให้รู้จักกับส่วนต่างๆของปืนไปแล้วครั้งหนึ่ง ในวันนี้เป็นการยิงจริง โดยผู้ที่ฝึกยิงเป็นครั้งแรก ในระยะ ห้าสิบ เมตร โดยการพาดยิง และใช้กล้องเล็งแบบปรับกำลังขยายได้ สามถึงเก้า เท่า หน้าเลนส์ สี่สิบ มิลลิเมตร ใช้กระสุน สอง ยี่ห้อ คือ CCI Standard Velocity และกระสุน ELEY Action ผู้ทำการทดสอบเป็นสุภาพสตรีที่ไม่เคยยิงปืนมาก่อน ผู้ฝึกสอนจึงต้องแนะนำตั้งแต่ให้รู้จักกับส่วนประกอบของปืน การจับถือ การตรวจดูอาวุธปืน การบรรจุกระสุน การเล็ง การหายใจ การเหนี่ยวไก รวมทั้งกฎแห่งความปลอดภัย เริ่มยิงด้วยกระสุน CCI Standard Velocity บรรจุกระสุน เตรียมยิงนัดแรก เป้าระยะสุดสนาม ห้าสิบ เมตร เชิญชมผลการยิงได้เลยครับ เป้าที่สี่และห้าจะใช้กระสุน ELEY action เป้าละสิบนัด ขอขอบพระคุณสนามยิงปืนค่ายบุรฉัตร กองพลทหารช่างจังหวัดราชบุรี ตลอดจนครูฝึกและเจ้าหน้าที่สนามทุกท่าน ที่ให้ความเอื้อเฟื้อเป็นอย่างดีขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และหวังว่าคงได้รับสาระประโยชน์ตามสมควร พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ